อาหารจีนระดับภัตตาคารราคาดี มีหมูหันที่เป็น
มี
signature เป็ดปักกิ่งตัวใหญ่ๆ ราคาไม่ถึงพัน เซตเมนูหลากหลายเริ่มต้นที่
อืม
เก้าเก้าเก้า นั่งกินพร้อมฟังดนตรีไทยร่วมสมัยกันแบบเพลินๆ
เก้า
รีบแชร์คลิปให้ครอบครัวดูเลยเพราะวันนี้ต้องจะพาไปชูที่ร้านนิภาหมูหันเป็นอีกหนึ่งร้านที่เราตั้งใจพาครอบครัวมากินมากๆหมูหันที่นี่จะไม่เหมือนของที่อื่นเพราะเขาเป็นหมูหันญวนเป็นสูตรดั้งเดิมที่สืบทอดมาจากรุ่นคุณแม่หนังหมูจะบางกรอบเนื้อด้านในจะขาวนุ่มชุ่มฉ่ำเขามีขายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่โมงเย็นเป็นต้นไปในส่วนของหมูหันฮ่องกงเขาทำใหม่เลยไม่ย่างทิ้งไว้
อืม เป็น มาก เป็น แม่ ทำ ใน กง
และเมนูระดับภัตตาคารอย่างเป็ดปักกิ่งแล้วก็หมูกรอบเขาก็มีนะราคาก็ดีน่าชวนให้ลิ้มลองในส่วนของตัวร้านพื้นที่ก็กว้างขวาง
นะ ใน
มีหลากหลายโซนไม่ว่าจะเป็นโซน
มี
outdoor ที่ร่มรื่นตัวห้องที่เป็นบาร์ที่สามารถมา
ตัว
hang out ได้ และด้านหน้ายังมีโซนที่ขายอาหารจีนจานเดียวเริ่มต้นแค่
ได้
ห้าสิบห้า บาท ใครมาเป็นกรุ๊ปหรือครอบครัวใหญ่ๆก็มีโซน
ขาด
วี ไอ พี แต่ที่เราเลือกมานั่งเป็นโซนห้องแอร์ของทางร้านนะ
อี
เพราะช่วงเย็นน่ะเขาจะมีดนตรีไทยผสม
นะ
contemporary แบบร่วมสมัย ให้เราได้ฟังดนตรีไทยแบบเพลินๆพร้อมกินอาหารไปด้วย งั้นเรามาเริ่มเปิดที่อาหารเซตราคาประหยัดกัน เซตนี้ราคา
กัน
เก้าเก้าเก้า อาหาร ห้า ของหวานหนึ่งจานแรกจะเป็นเนื้อปลาผัดพริกเกลือยำแมงกะพรุนบวกไก่แช่เหล้า
จาน
ตัวไก่คือหอมนุ่มจุยซี่มากคะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอย
มาก
ซุปกระเพาะปลาที่มีเนื้อกรรเชียงปู และอย่างสุดท้ายเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเป่าฮือ
และ
ตัวเป่าฮือเขาจะเจี่ยนมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะ ของหวานจะเป็นพุทราจีนทอด อันนี้เราเคยกินครั้งแรกเลยมันอร่อยมาก เซตเนี่ยราคา เก้าเก้าเก้า แล้วว่าทานได้ สามถึงสี่ คนเลย และใครอยากกินหมูหันฮ่องกงเราแนะนำเป็นเซตนี้ ราคา สองหกเก้าเก้า ได้หมูหันหนึ่งตัวอาหารอีกสี่อย่างงั้นมาเปิดที่ตัวน้องหมูหันฮ่องกงก่อนเลย
งั้น
ตัวหนังอะบางกรอบเหมือนชิ้นกระเบื้อง และเปิดหนังหมูขึ้นมาก็ดูรู้เลยว่าร้านนี้ใช้หมูที่ดีมาก ดูดิตัวชั้นไขมันและเนื้อคือขาวสะอาด งั้นเรามาเริ่มกินจากตัวหนังหมูกันก่อนเลยนะ อันนี้เราจิ้มกินกับน้ำจิ้มสูตรคุณแม่นิพาได้เลยอร่อยแค่ไหนไปฟังกัน
อร่อย
แกหนังกรอบมากน้ำจิ้มดีมาก เรากินหนังกันหมดแล้วตัวเนื้อเราสามารถไปเลือกทำเมนูได้ด้วยนะเขามีให้เลือกทั้งผัดพริกไทยดำผัดกะเพราแล้วก็ผัดพริกเกลือโต๊ะเราเลือกเป็นผัดพริกไทยดำมาเพราะอยากได้รสชาติที่มันเผ็ดร้อนได้มาคือไม่ผิดหวังเลยรสชาติดีกลมกล่อมหอมพริกไทยดำสุดๆบะหมี่ขาห่านอบหม้อดินก็จะได้มาในเซตนี้ด้วยเส้นบะหมี่ของเขาคือหอมเหนียวนุ่มตัวห่านคือเปื่อยไม่เหนียวไม่สาบและกระเพาะปลาในเซตนี้ได้เป็นหม้อใหญ่เลยนะกระเพาะปลาก็เป็นกระเพาะปลาแท้มากับในซุปน้ำแดงแถมยัง
มาก นะ โตะ หอม ด้วย
top มาด้วยตัวปูก้อนอร่อยและจานสุดท้ายก็จะเป็นปูนิ่มทอดกระเทียมและมาถึงที่นี่จะไม่กิน
อี ยำ
signature ของเขาได้ยังไง น้องคือหมูหันญวนที่เราถ่ายให้ดูต้นคลิปตัวหนังจะไม่บางเท่าตัวฮ่องกงความกรอบที่ได้คือ
แต่
ออกไหม ออก
และตัวเนื้อคือนุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยมาก แถมยังได้กลิ่นสมุนไพรอย่างตะไคร้แบบชัดเจน กินคู่กับน้ำจิ้มสูตรคุณแม่นิพาก็คือสวรรค์เลย
กิน
เป็ดปักกิ่งที่ร้านเขาก็ไซส์ใหญ่แถมมาแล่ให้ดูที่โต๊ะ เอาให้เห็นกันไปเลยว่าหนังเราได้ครบกันหรือเปล่า ดูจากวิธีการแล่และสีของหนังเป็ดชิ้นนี้ต้องอร่อยมากแน่เลย
ดู
ในเซ็ตเขาจะมีแผ่นแป้งแล้วก็น้ำจิ้มอีกสามอย่าง เป็นน้ำจิ้มแบบสูตรปกติ
เป็น
สูตรของเชฟและสูตรของคุณแม่นิพาเวลากินแค่เอาตัวแผ่นแป้งมาใส่หนังเป็ดแล้วก็ผัก
เวลา
และใครสะดวกกินน้ำจิ้มแบบไหนก็ราดกินกันเองได้เลย ตัวแป้งคือเหนียวนุ่มเป็ดก็คือดีมาก อร่อยกินกันเพลินๆแป๊บเดียวก็หมดจาน และส่วนของเนื้อเป็ดเรามาทำเป็นคั่วพริกเกลือนะ ผัดกันมาแบบใหม่ๆร้อนๆรสชาติคือดีเลย และจานสุดท้ายของเราเป็นชุดรวม เราสั่งเป็นไซส์กลางนะชุดนี้ราคา หกร้อย บาท ในเซ็ตก็จะประกอบไปด้วยเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบ หมูกรอบก็คือดีมากและไม่เหมือนใคร เราวางทิ้งไว้เป็นชั่วโมงน้องยังกรอบอยู่เลย เป็ดย่างกับหมูแดงรสชาติก็ดีเนื้อชุ่มฉ่ำ เป็นอีกหนึ่งจานรวมที่ทำให้แม่เรารู้สึก happy ๆส่วนใครที่กำลังตามหาร้านอาหารจีนระดับภัตตาคารอาหารอร่อยๆราคาดีเหมาะกับการรวมตัวในครอบครัวก็ขอส่งร้านนี้เป็นตัวเลือกอันดับแรกของทุกคนเลยการันตีเลยพาใครมาไม่ผิดหวังแน่นอนร้านเขาตั้งอยู่ข้างถนนบางบัวทองบางพูนปทุมธานีตั้งแต่
อา เรา เรา พิกัด เปิด
สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนเลยนะ
รู้พิกัด
ของอร่อยกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแท็กครอบครัวแล้วตามมากินกันได้เลย